สนับสนุนโดยทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ แคเรียคอปเปอร์ ทนทานดูแลนานกว่าเดิม เคลียร์เมนสูตรใหม่ชาร์จพลังแกร่งขึ้นกว่าเดิม มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยสยบรังแค ใหม่ รถจักรยานยนต์ Yamaha X-Max Tech Max มาม่าโจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้งและรสมาม่าหมูสับ มาม่าโจ๊กครับอร่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันตกนะครับหรือว่า WAFF ครับก็เป็นการแข่งขันในรุ่นอายุ ความพร้อมก่อนจะไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่กาตาร์ซึ่งมีการคัดโควต้าไปโอลิมปิกเกมส์ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสด้วยนะครับก็ส่งสัญญาณตรงมาจากประเทศซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพในการแข่งขันครั้งนี้ ในส่วนของการถ่ายทอดในครั้งนี้นะครับผมวรปัตรอรุณภักดีและก็คุณเกริกชัยกุลโทจะรับหน้าที่ดำเนินรายการแล้วก็บรรยายเกมการแข่งขันด้วยนะครับ
ครับทัวร์นาเมนต์นี้ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่ามีแปดทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับแล้วก็แปดทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นทีมระดับ
ครับ
big name ของเอเชียแทบจะทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นซาอุดีอาระเบียนะครับจอร์แดนเกาหลีใต้มีอียิปต์ด้วยนะครับ ยู เอ อี แล้วก็อิรักนะครับซึ่งทีมชาติไทยของเรานะครับวันนี้จะลงสนามในเวลาเที่ยงคืนนะครับ ก็จะเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยก็ เคยเจอกันมาเอาแบบล่าสุดสดๆร้อนๆก็คือการแข่งขันเอเชียนเกม
ใช่ครับ
นะครับก็ แม้ว่าเราจะแพ้มาแต่รายการนี้มันก็เป็นเหมือนรายการที่จะ ให้นักกีฬาของทุกชาตินะครับที่จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ในรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์เนี่ยได้มาทดลองนะครับก่อนที่จะสู่ทัวร์นาเมนต์จริงเพื่อที่จะคัดเอาสามทีมบวกอีกหนึ่ง นะครับไปโอลิมปิกเกมที่ประเทศฝรั่งเศสให้ได้นะครับ
ใช่ครับส่วนทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็มีทั้งหมดแปดทีมอย่างที่คุณเกริกชัยบอกนะครับก็จะแบ่งเป็นสี่สาย
ครับ
สายละสองทีมก็คือเตะน็อกเอาท์นั่นแหละครับของเราอยู่กลุ่ม B ก็จะตัดกับทางเกาหลีใต้ถ้าชนะก็จะขึ้นไปจัดอันดับ หนึ่งถึงสี่ แต่ถ้าเกิดแพ้จะลงมาเล่นในรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด นะครับ
ครับ
ซึ่งสายที่เราจะประกบเจอก็คือสาย A ถ้าเกิดเราเจอกับทาง เกาหลีเนี่ยไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นไงก็ตามเราจะเจอกับผู้ชนะหรือผู้แพ้ระหว่างซาอุดิอาระเบียหรือกับจอร์แดน
ครับ
ก็เป็นเกมที่เป็นประโยชน์มากๆนะครับแล้วก็เชื่อว่าอีกหนึ่งเกมไม่ว่าจะไปจัดอันดับในรอบไหนเนี่ยก็มีโอกาสจะเหวี่ยงไปเจอกับทีมในสาย C หรือว่าสาย D ซึ่งก็มี ยู เอ อี อียิปต์ออสเตรเลียหรือว่าอิรักอ่าฉะนั้นก็รอติดตามได้เลยนะครับส่วนเรื่องของวันเวลาการแข่งขันเนี่ยเราก็จะต้องยืนยันกันเป็นเกมต่อเกมไป
ครับ ครับ
สำหรับการแข่งขันในเกมนี้ก็ลุ้นกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเนี่ยมีรายละเอียดเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับวิธีการ การเตรียมความพร้อมต่างๆเพื่อนำข้อมูลให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันก่อนที่การแข่งขันครึ่งแรกจะเริ่มขึ้นนะครับแต่การถ่ายทอดในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ เครื่องปรับอากาศ Carrier Copper Clear Men บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดและผลิตภัณฑ์มาม่าโจ๊กครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
Bangkok Glass Group of Companies.
เกิด อุบัติภัยขึ้นมาเนี่ยผู้ประสบภัยเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าเขาหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว ในมุมของความหมดหวังก็ยังมีเราไง เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย
ปลุกสัญชาตญาณนักรบซากุระในตัวคุณ ชมเซเลโซโอซาก้า ลงทำศึกเมจิยาสุดะเจลีกวัน สดครบ สามสิบแปด แมตช์ตลอดฤดูกาล ที่นี่ที่เดียว พร้อมด้วยสารพัดคอนเทนต์กีฬาดีๆ อีกมากมาย พาคุณย้อนอดีตไปกับประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยในรายการสารานุกรมฟุตบอลไทย กีฬาแปลก กีฬาที่คุณไม่คิดว่าจะมีอยู่ในโลกใน Sport หนึ่งศูนย์หนึ่ง เจาะลึกหลากหลายเรื่องราวกีฬาที่มากกว่าคำว่ากีฬาไปกับ Sport Gossip ทั้งหมดนี้ที่ บี จี Sports กด Subscribe กันไว้ได้เลย
สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ โฟมการ์นิเย่เมนเทอร์โบไบรท์ซุปเปอร์ดูโอลองเลย ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ เล เพิ่มปริมาณ จอยได้อีกเยอะ เล
เรากลับมาในช่วงที่สองนะครับก่อนที่เกมในช่วงครึ่งแรกจะเริ่มขึ้นก็คงมีสถิติการเจอกันของทีมชาติไทยกับเกาหลีใต้ในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีมาฝากกันนะครับ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเรากับทีมชาติเกาหลีใต้เองก็ถือว่าเราเจอกันบ่อยนะ นะครับก็อย่างที่ได้เรียนไปก่อนหน้านี้เนี่ยคือการเจอกันครั้งล่าสุดในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมที่ประเทศจีนนะครับก็ทางโค้ชอิสระศรีโรเนี่ยก็พาทีมไปนะครับซึ่งเป็นในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเราแพ้ไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เจอกันในเอเชียนคัพสองพันยี่สิบสามนะครับอยู่ยี่สิบสามปีเราแพ้ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับในยุคของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะนะครับแล้วจริงๆเนี่ยเรามีเกมก่อนที่เราจะแพ้ศูนย์สองเกาหลีใต้เนี่ย เรามีในปีสองพันสิบสี่ด้วยนะ
ใช่ครับ
เอเชียนเกมที่เกาหลีใต้ตอนนั้นนะเป็นยุคของโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับแล้วก็ มีช่วงที่เจอกันในโอลิมปิกรอบคัดเลือกนะครับย้อนไปปีหนึ่งเก้าเก้าสองเลยนะครับเราแพ้ศูนย์ต่อสองแล้วก็ปีหนึ่งเก้าเก้าสองเหมือนกันเราก็แพ้สองต่อหนึ่งนะครับทั้งสองเกมเลยก็ถ้าดูจากสถิติเนี่ย เราเป็นรองค่อนข้าง เยอะอยู่พอสมควรในเรื่องของแง่ของผลการแข่งขันนะครับเกาหลีใต้เองก็พัฒนามาอย่างที่เราได้รับทราบรับรู้นะครับเพราะว่าทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยก็กลายเป็นทีมระดับโลกไปแล้วเขาไป ฟุตบอลโลกแทบจะตลอดด้วยนะครับ อ่ะไปดูผลงานของทีมชาติไทยกันหน่อยแล้วกันนะครับในช่วงห้าเกมหลังสุดนะครับเรามีเกมอุ่นเครื่องที่เราสามารถเอาชนะคูเวตไปสี่ต่อสองนะครับในเอเชียนเกมรอบสิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยเราแพ้ให้กับทางอิหร่านไปศูนย์ต่อสองรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเราเสมอคูเวตหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้เกาหลีใต้ศูนย์ต่อสี่แล้วก็ เกมแรกเนี่ยเราแพ้เสมอกับบาเรนหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนี่คือห้าเกมหลังของ ทีมชาติไทยนะครับไปดูของเกาหลีใต้กันบ้างครับแน่นอนพวกเขาผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ชนะญี่ปุ่นสองต่อหนึ่งในการชิงเหรียญทองเอเชียนเกมนะครับที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็ไล่เรียงมาเลยครับชนะอุซเบกิสถานสองต่อหนึ่งชนะจีนสองต่อศูนย์ชนะคีร์กิสถานห้าต่อหนึ่งแล้วก็ชนะบาเรนสามประตูต่อศูนย์นะครับ
ก็ยังมีโปรแกรมก่อนที่จะเจอกับทีมไทยในรายการนี้ด้วยนะครับก็ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปีที่แล้วเนี่ยบุกไปชนะฝรั่งเศสในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีถึงสามต่อศูนย์
ครับ ครับ
นะครับก็ถือว่า เป็นงานที่ค่อนข้างจะยากสำหรับทีมไทยแน่นอนกับการแข่งขันในนัดนี้นะครับเพราะถ้าเราดูเรื่องของสภาพความพร้อมจากตัวผู้เล่นเนี่ย ก็ต้องบอกกันตามตรงว่าเด็กของไทยเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุด
ครับ
นะครับซึ่งก็เป็นปัญหามาตลอดเหมือนกันในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการพิสูจน์ตัวเองของน้องๆหลายคนที่อาจจะไม่ได้ค่อยรับโอกาสในรายการทัวร์นาเมนต์ก่อนหน้านี้ส่วนทางเกาหลีเองเนี่ยแกนหลักจากเอเชียนเกมเนี่ยเขามาแทบจะครบเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ในชุดชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเขาก็ติดทีมมาเก้าคน
อืม
ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็ไม่ได้ด้อยลงไปกว่าเดิมด้วยเพราะมีการเสริมนักเตะที่ค้าแข้งในยุโรปอีกสี่คนเข้ามาด้วย
ครับ ใช่นะครับก็จริงๆถือว่าเป็นชุดที่เกาหลีใต้เองก็เตรียมมาแทบจะคือดีที่สุด นะครับเพื่อเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์สำคัญในช่วงเดือนเดือนเมษายนนี้นะครับ
ใช่ครับ
ผลงานของทางโค้ชอิสระเสรีโรเองเนี่ยก็จริงๆ อย่างที่ได้พูดคุยกันไปเนี่ยแม้ว่าทีมชุดนี้อาจจะไม่ได้เป็นชุดที่ดีที่สุดนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าเห็นใจทางโค้ชด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นการเตรียมทีมระยะยาวมาเกือบ